อ่ะนะครับก็สวัสดีกันเป็นทางการอย่างเป็นทางการด้วยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเมื่อกี้ไม่รู้เมื่อกี้เห็นเสื้อข้างหลังหรือเปล่านะนะครับอ่ะวันนี้นะครับเลิกงามยามดีนะครับมาในเสื้อแอสตันวิลล่านะครับสิงห์พยองในฉายาของคนไทยนั่นเองนะครับอืมก็เออวันนี้ก็ปรับมุมกล้องนิดหน่อยเมื่อวานติดจอคอมตัวนี้นะครับเรารู้สึกว่าเออมันขัดหูขัดตานิดนึงนะครับแต่สรุปกับเออปรับไปปรับมายังไงก็ยังเห็นอยู่ดีนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับจอก็ยังเห็นอยู่นะนะครับขออภัยด้วย ปรับมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็รู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับอืมอ่ะ อ่าวันนี้นะครับเรื่องงามยามดีนะครับอย่างที่บอกก็คือวันนี้ได้เสื้อแอสตันวิลล่ามานะครับวันนี้ผมสั่งซื้อมาจากเออเว็บทางเว็บสโมสรเลยนะครับอืมเออจริงๆอะผมอยากสั่งเสื้อมามากกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ย cash flow มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับก็เลยเอ่อมีช่วงนี้ที่เอ่อ มันประจวบเหมาะพอดีนะครับที่ได้ซื้อนะครับเสื้อแอสตันวิลล่านะครับปีนี้ค่อนข้างเออด้วยถ้าเห็นด้วยด้วยกล้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นลายเลือดหมูสีฟ้านะครับอันนี้จริงๆ part part โทนเนี้ยผมชอบนะครับเอ่อที่จะเป็นคล้ายๆกับเวสต์แฮมนะครับเอ่อเบอร์ลี่นะครับเอ่อแอสตันวิลล่าเนาะแล้วก็จริงๆมันมีอีกอีกทีมหนึ่งอะนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับอืมก็หลักๆกับเราจะเห็นเออประมาณ สามสี่ ทีมนี่แหละนะครับที่จะใส่เสื้อสีโทนนี้นะครับอืมเออปีใหม่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคาสโตแล้วนะครับอืมผมจำไม่ได้ว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรนะนะครับแต่ตอนนี้ปีนี้เป็นคาสโตแล้วนะนะครับแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับมีหนึ่งดาวเหมือนเดิมนะครับดาวตัวนี้นะครับบ่งบอกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเคยได้แชมป์ยุโรปนะครับหนึ่งสมัยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นยูโรเปียนคัพนะในตอนนั้นนะครับอืม ก็สโมสรเปลี่ยนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเป็นคาซูนะครับเป็นคาซูนะครับอืม ก็อันนี้เอาเสื้อมาให้ดูนะครับสลักข้างหลังอ่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับอืมอันนี้เป็นฟิลิเป้คูเดนโยนะครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับอืม เดี๋ยวไงเอารายละเอียดเสื้อมาให้ดูอีกทีตอนที่ผมเปลี่ยนเสื้อเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วนะครับเดี๋ยวเป็นไงไปดู อ่ะนะครับเปลี่ยนเสื้อมาเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ อ่ะให้ดูสัดส่วนเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับอืมเอ่อจริงๆนั้นน้ำหนักนะครับของผมเนี่ยลดมาได้เกือบประมาณสองกิโลแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มแคมเปญนี้มานะครับก็เอ่อทำ เอฟ อย่างที่บอกก็คือเป็นแปดสิบหกนะครับกินเหมือนพระนะครับก็อ่ะ อันนี้มาให้ดูนะครับสัดส่วนร่างกายนะครับอ่ะข้างหน้าอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อาจจะเห็นเอ่อช่วงอ่าถ้าเรียกภาษาบ้านๆคือหัวนมนะครับ บ้างเนาะนะสองสามคลิปที่ผมเช็คดูก็เห็นแบบประจำนะครับอ่ะให้ดูนะครับรูปร่างมันผมผมว่ามันก็โอเคถ้าสำหรับคนเล่นกล้ามแต่ดู นี่ ไม่ได้มีกล้ามเลยนะครับ <laughs> มีแต่ไขมันนะครับอืมอ่ะให้ดูทางข้างนะครับอืม เอ่อส่วนอกกับส่วนพุงก็ยังก็ยังรู้สึกว่า เอ่อล้นออกมาเกินเสื้ออยู่เหมือนเดิมนะครับอืมแต่ก็ยังไงก็นั่นแหละครับ จะพยายามลดนะครับ มันไม่ได้เห็นผลภายในวันสองวันอยู่แล้วนะครับ ก็นะครับเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะครับ พยายาม concentrate ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เอาที่ตัวเองไหวครับคือผมตื่นมาตอนเช้าไม่ไหวก็ไม่ได้ไปวิ่งนะครับก็ต้องเรียนกันตามตรงนะครับ เออสมัยก่อนนะมันมันพอได้เพราะว่าที่ไทยอากาศมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ คือทัสมันของที่ไทยมันค่อนข้างง่าย ก็อย่างเช่นแบบเปิดไฟปิดพัดลมอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะตื่นได้ แต่ที่ญี่ปุ่นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือทัสปิดไฟเออเปิดไฟปิดพัดลมแล้วบางทีอากาศข้างนอกมันไม่เอื้ออำนวยครับ มันอยากนอนอ่ะอืมมันก็เลยนอนต่อนะครับเออเวลาเวลาเราทำอะไรที่มันแบบเออมันมันหักดิบมากๆ มันจะส่งผลกับร่างกายประมาณหนึ่งนะครับสำหรับผมนะนะครับคิดว่ามีมุมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะ มาส่วนของตัวเสื้อนะครับอืมเสื้อแอสตันวิลล่านะครับดี แอสตันวิลล่าอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเสื้อแรกเลยนะครับ ที่ผมเคยซื้อมานะครับ ปกติแล้วแอสตันวิลล่าผมเป็นทีมเป็นหนึ่งทีมที่ผมชอบมากเหมือนกันนะครับด้วยโลโก้แล้วก็มีประวัติศาสตร์ทางสโมสรเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ เสียดายที่ปีเออผมจำไม่ได้แล้วว่าปีไหนน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับที่แอสตันวิลล่าตกชั้นนะครับในปีนั้นก็จะมีสถิติเหมือนกันนะครับว่าแอสตันวิลล่าเป็นทีมที่ตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกมานะครับตกชั้นนะครับเป็นเป็นแบบประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะครับ จริงๆตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับที่เอ่อทีมตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกมาแล้วก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาเอ่อ เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะครับ ก็เหลือน้อยแล้วนะครับเอ่อผมจำไม่ได้ว่าเหลือเหลือเท่าไหร่แต่ว่าจำจำไม่ผิดเนี่ยเหลือประมาณไม่ถึงสิบแล้วมั้งหรือไม่ก็สิบแบบต้นๆนะครับอืมไม่เกินนี้นะครับอืม ซึ่งแอสตันวิลล่าเคยเป็นทีมอย่างที่เคยเป็นทีมทีมหนึ่งที่เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าโลโก้ดาวตรงแอสตันวิลล่าตรงนี้นะครับอืมบ่งบอกว่าเขาเคยได้ยูโรเปียนคัพหนึ่งสมัยนะครับ ในตอนนั้นนะอังกฤษเก่งมากนะครับสโมสรจากประเทศอังกฤษเก่งมากในช่วงนั้นนะครับ มันจะมีอีกทีมหนึ่งที่คุณไม่คิดว่าเคยได้ยูโรเปียนคัพหรือว่า ยู ซี แอล ที่เปลี่ยนชื่อมาณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือทีม Nottingham Forest นะครับ Nottingham Forest เคยได้ สอง ครั้งนะครับ สังเกตได้จากโลโก้ดาว สอง ดวงนะครับบนสโมสร Nottingham Forest นะครับอืมนั่นแหละครับบ่งบอกว่าเคยได้ยูโรเปียนคัพมา สอง ครั้งนะครับอืม ส่วนเสื้อตัวนี้นะครับ จริงๆอ่ะเออตัดสินใจค่อนข้างนานอยู่ประมาณนึงนะว่าจะซื้อเสื้อตัวนี้ดีหรือว่าซื้อเสื้อเยือนนะครับเดี๋ยวให้ดูสี อ่ะ สีเออดำเขียวอันนั้นนะครับ ซึ่งดำเขียวผมก็ชอบนะนะครับ แต่ว่าคือด้วยความที่เราเห็นแอสตันวิลล่าเตะมาตลอดอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเสื้อตัวเนี้ยนะครับ ตอนเขาเล่นดีไซน์อ่ะผมชอบมากตรงที่ว่ามันเป็นลูกศรลงอย่างเงี้ยครับ อืมแล้วช่วงตัวผมอะคล้ายๆไทรอนมิงนะครับ แต่ว่าไทรอนมิงสูงกว่าผมเยอะนะนะครับ อืม ซึ่งเออเห็นไทรอนมิงใส่แล้วรู้สึกว่าเออนะ มันเท่ดีนะครับ ก็เลยเออ ตัดสินใจซื้อนะครับ ในตอนช่วงท้ายฤดูกาลแหละนะครับ ตอนที่มันเซลล์แหละนะครับ เอ่ออันนี้เป็นเสื้อเกรดเออคนดูนะครับ ไม่ได้เกรดนักเตะนะครับ แต่ก็เกรดคนดูก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ อืม หนึ่งสิ่งที่ผมประทับใจมากเลยนะครับ ที่มาก็คือนี่ครับ สโมสรนะครับ โลโก้สโมสรตรงนี้นะครับ ให้มาเป็นยางนะครับ เป็นยางแล้วก็ซีลติดกับตัวเสื้อนะครับ ซึ่ง เอ่อใครที่ซื้อเสื้อบอลเนี่ยก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับในตัวของที่มันสกรีนนะครับเอ่อเอ่อสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็เอ่อในส่วนของ number ข้างหลังอะไรเงี้ยครับ ก็ จะไม่สามารถเอาลงเครื่องได้ เพราะถ้าลงเครื่องนี่กระจุยแน่นอนนะครับ อืมเอ่ออันนี้ต้องซักมือที่จริงแล้วจะเรียกว่าซักมือก็ไม่ได้ คือต้องเรียกว่าผ่านน้ำนะครับ อืม <laughs> เพราะว่าต้องทะนุถนอมมากๆ ถ้าอยากเก็บมันมันไว้ให้ในสภาพดีๆอยากใส่มันไว้นานๆอะไรเงี้ยครับอืมส่วนตัวผมก็จะเป็นการผ่านน้ำเหมือนกัน ก็คือเอาลงน้ำที่เออแช่พวกเออผงซักฟอกไว้แล้วอะไรเงี้ยครับ ลงน้ำแล้วก็แช่ไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็เอามา คือแล้วก็เปลี่ยนน้ำมาเป็นเออน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็แช่ไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วค่อยเอามาตากนะครับ ไม่มีการขยี้ไม่มีการไม่มีการเขย่านะครับ ก็แค่แบบเหมือนกับว่าเอาเอามาพาดไว้แล้วก็มาเปลี่ยนน้ำเฉยๆแค่นั้นเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าผมกลัวแบบสกรีนมันหายไปมากๆนะครับ อืมถึงขนาดนี้ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบของปลอมเนี่ยมันบางทีมก็ยังหลุดได้นะครับ อย่างเสื้อเบอร์ลี่ของผมอย่างเสื้อเอ่อ เอ่อนิวคาสเซิลของผมเนี่ยผมชอบใส่บ่อยๆนั่นก็เป็นของปลอมนะครับอืมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ซื้อตอนซื้อตอนนั้นที่มันแบบราคาเต็มไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เลยซื้อของปลอมมานะครับ แต่ของปลอมเกรดมันโอเคนะ แต่ว่าสกรีนไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่านั้นเองนะครับ อืม แต่ก็ไม่แนะนำนะให้ซื้อของปลอมนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็น detail ของด้านหน้านะครับ ให้ดูเนาะก็อย่างที่บอกว่าเป็นเอ่อคาสโตนะครับ แล้วก็เป็นตราสโมสร แล้วก็มีข้างหน้าเป็นสปอนเซอร์นะครับ ส่วนด้านด้านข้างถ้าผมจำไม่ผิดแอสตันวิลล่าทางด้านซ้ายเนี่ยไม่มีนะไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเอ่อ badge นะครับอืมเป็น badge เอ่อพรีเมียร์ลีกนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งบวก badge มาด้วยนะครับ ก็เลยมีติดมานะครับ ส่วนข้างหลังนะครับนี่นะครับฟิลิเป้คูตินโยยี่สิบสามนะครับ แล้วก็มีรูปเอ่อสโมสรนะครับ เป็นสิงโตนะครับ อยู่ด้านด้านหลังตรงนี้เนาะนะครับ ตรงหลังคอพอดีนะครับ อืม อ่าฟิลิเป้คูตินโยนะครับอ่าเล่านิดนึงว่าทำไมถึงเลือกเอ่อชื่อฟิลิเป้คูตินโยนะครับ เพราะว่าฟิลิเป้คูตินโยเนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผม เอ่อเริ่มเริ่มดูลิเวอร์พูลมาในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคนเนี้ยนะครับเป็น match winner ของจริงเลยนะครับ เอ่อตอนนั้นเนี่ยยังไม่เข้าใจคำว่า match winner นะครับ แต่ว่าเออเห็นหลายๆคนนะเขาพูดถึงคำนี้กันนะครับ เลยไป search มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เลยทำให้ผมนะรู้จักนักเตะอีกคนหนึ่งที่ทำให้ผม เอ่อชอบนักเตะ ทำให้ผมไปเจอนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออนักเตะคนเนี้ยผมชอบที่สุดแหละนะครับ เอ็ก ไอ อันไหนก็จะต้องติดนะครับ ก็คือจอห์นแอนเนเรเซ่นั่นเองนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ติดตามจอห์นแอนเนเรเซ่ไม่ทันนะครับ แต่ว่าไปย้อนเรื่องราวนะครับ ไปดูประวัติอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออจอห์นแอนเนเรเซ่เนี่ยแม่งแบบ เออเป็น story ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับนักเตะคนหนึ่งนะครับ ก็ทำให้กลายเป็นนักเตะในดวงใจของผมนะครับ ถ้าถามว่าผมชอบเอ่อนักบอลคนไหนมากที่สุดในชีวิตนะครับ ตอบจอห์นแอนเนเรเซ่นะครับอืมซึ่งไม่ได้เคยดูสดนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเออชอบคนนี้มากๆนะครับ อืม ส่วนฟิลิปเป้คูตินโญ่นะครับเป็นนักเตะหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าเออเป็น match winner แล้วก็ในช่วงที่คล็อปเข้ามาคุมใหม่ๆครับฟิลิปเป้คูตินโญ่เป็น match winner ขนาดที่ว่าเออคือแบบกำปั้นทุบดินเลยอ่ะก็คือ just pass to the คูตี้นะครับ just pass to the คูตินโญ่นะครับ คิดอะไรไม่ออกส่งบอลให้คูตินโญ่นะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็เออเกมไหนที่มันดูตื้นๆตันๆอ่ะฟิลิปเป้คูตินโญ่จะเป็นหนึ่งคนที่แบบเหมือนกับว่าสร้างสปิริตให้กับทีม ในการที่แบบจะเอา ที่จะเอาชัยหรือว่าอย่างน้อยไม่แพ้ให้ได้ครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออชอบนักเตะคนนี้ขึ้นมานะครับ อ่าแต่ว่าเสียดายนิดนึงตรงที่เขาย้ายไปบาร์เซโลนานะครับเรื่องนี้จริงๆอ่ะเออหลายคนหลายคนถกเถียงกันนะแต่ว่าส่วนเสียงส่วนใหญ่จะบอกว่ารู้สึกว่าฟิลิปเป้คูตินโญ่เป็นคนทรยศนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออรู้สึกเกลียดรู้สึกไม่ชอบนะครับแต่ผมมาเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับที่รู้สึกว่าเออฟิลิปเป้คูตินโญ่ก็เออด้วยด้วยวิถีทางฟุตบอลอ่ะผมไม่โกรธไม่เกลียดเขาเลยนะครับตอนที่เขาย้ายไปบาร์ซ่านะครับผมรู้สึกว่าเออมันก็เออมันก็เป็นวิถีฟุตบอลอ่ะเราเข้าใจได้นะครับเราก็เป็นกำลังใจให้เขาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่เรารู้กันครับปัจจุบันฟิลิปเป้คูตินโญ่ดีลที่ย้ายไปบาร์ซ่าเนี่ยถือว่าเป็นดีลหนึ่งดีลที่ล้มเหลวมากๆเลยนะครับที่สุดเลยนะครับในโลกในในยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับย้ายกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับในยุคของที่เจอราร์ดมาคุมเออแอสตันวิลล่านะครับก็ ดึงตัวฟิลิปเป้คูตินโญ่จากบาร์ซ่ามานะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเออจำนวนเงินยี่สิบล้านปอนด์นะนะครับ เออจริงๆอ่ะมาเล่นยืมตัวในฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ซื้อขาดในฤดูกาลนี้นะครับเสียดายนิดนึงในฤดูกาลนี้แอสตันวิลล่าเออได้อูไนเอเมรี่มามาคุมทีมนะครับแต่ว่าฟิลิปเป้คูตินโญ่เนี่ยเจ็บนานมากนะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงเลยนะครับอืมก็เสียดายที่ไม่ค่อยได้ดูฟอร์มเขาในช่วงหลังนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องราวที่ผมอยากมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับฟิลิปเป้คูตินโญ่กับตัวผมนะครับอ่ะ วันนี้นะครับก็หนักมาเป็น วันนี้ก็หนักมาในส่วนของ part ของฟุตบอลค่อนข้างเยอะนะครับผมว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ดูฟุตบอลมากอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็ เออจริงๆผมมีความอินเกี่ยวเรื่องฟุตบอลเยอะก็เลยอยาก อินเพสเรื่องนี้เข้าไปเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับมีอะไรติชมหรืออยากเอ่อให้ผมทำอะไรนะครับพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่านอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ อ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในทุกๆวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับวันนี้ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับชาร์จแบตกันให้เต็มที่นะครับใครอยากทำอะไรเดินทางไปไหนก็ขอให้แบบเออรักษาสุขภาพด้วยหรือไม่ก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะมีสติตลอดเวลานะครับไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุอย่างแบบขับรถขับลาอะไรเงี้ยก็มีสติตลอดเวลานะครับก็ยังไงวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกก็ประมาณนี้กันแล้วกันครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีบาย